YimYamFamily
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมานัดคุยงานกับผู้รับเหมานะครับ เรื่องการดูแบบบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับ
ไปเลยค่ะป่ะ
ประตูหลักจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เข้ามาก็จะเป็นโถงรองเท้าจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อือฮึ
พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นนั่งเล่นค่ะ ใต้บันไดก็จะเป็นห้องของน้องหมาเนาะค่ะซีซี่กับเลมอนใช่ไหมคะอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ
อือฮึ ครับ
อ๋อ
ดี
อันนี้แล้วก็ส่วนของอาคาร A ค่ะ ก็จะมีห้องนี้เนาะที่เป็นห้องกิจกรรมค่ะ
อืม
เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้จะเป็นฝั่งออฟฟิศนะคะ
มันก็ไม่จำเป็นจะต้องมี
อันนี้จะเป็นตัวบ้านของปุ๋ย
อืมตรงนี้ชั้นสองตรงนี้ก็จะเป็นห้องดูหนังค่ะ ห้องดูหนังก็จะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นส่วนโซนนอนแล้วก็โซน glass house แล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวตรงนี้ก็จะเป็นช่องท่อที่ขึ้นจากข้างบนค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผนังที่มีประตูเปิดมาตากผ้าขนหนูค่ะ
ต่อไปชั้นสามนะคะ
โอเค ชั้นสามจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ชั้นสาม
โอเค ขึ้นบันไดมา ปีกขวาจะเป็นส่วนห้องซักผ้าค่ะ แล้วก็เป็นลานลานตากผ้าอยู่ตรงนี้ค่ะ
ซักผ้าตากผ้า
อันนี้จะเป็นหลังคาของอาคาร B
อ๋อ
อ่า ค่ะหลังคาอาคาร B
นี่จะเป็นห้องหนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะสองนี้
ใช่ค่ะ อันนี้ห้องหนูยิ้มหนูแย้มตรง
แล้วตรงนี้แล้วตรงนี้มาฝนตกมันจะเสียงดังไหมคะ เพราะว่า
เอ้า
เหมือนยิ้มแย้มอยู่ใต้หลังคาเลยนะ
อ๋อ
ห้องใต้หลังคาเลยนะ
ก็มัน
จากที่ลูกค้าใช้งานหลังคาประเภทนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเรื่องเสียงน้ำฝนนะคะ
อืม ของยิ้มแย้มก็คือแบบเวลานอน
ค่ะ
อ่านอนหลับแหงนหน้าขึ้นมองก็จะเห็นเป็นหลังคามุมอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
จะเป็นจะเป็นฝ้า slope ค่ะ ส่วนที่เป็นนอนนะคะ ตรงก็จะเป็นฝ้า slope เลย
อันนี้คือด้านหน้านะคะ
อ๋อ
ด้านหน้า อันนี้ที่จอดรถ
เมื่อไหร่จะเสร็จ
ตรงนี้จะเป็นออฟฟิศ อยากมาอยู่แล้ว <laughs> นี่คือสระว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่คือสระว่ายน้ำ
อืม
เมื่อกี้นะคะ
เป็นห้อง
เป็นแบบบ้าน แล้วต่อไปจะเป็น interior นะคะ
ค่ะเป็นเป็น
อินทีเรียห้องน้
อ๋อ interior ห้องน้ำเหรอคะ
เป็น ใช่ค่ะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดสไลด์ให้
อันนี้สนามนะคะ สนามข้างๆบ้านค่ะ
อืม ในส่วนของห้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 องน้ำที่มันเป็นเอ่อรับแขกอะค่ะก็คือเอ่อห้องนี้จะเป็นส่วนที่แบบจะเป็นโชว์ด้วยใช่ไหมคะที่แบบถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าฟังก์ชันก็คือ feel ก็จะจะเหมือนกันก็คือตรงนี้จะเป็นสวนเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นอ่างลอยตัวที่ตาม reference นะคะ
ำตรงนี้คือแล้วแต่คุณจิ๋วเลยแต่ผมผมอยากได้ที่มันดูแปลกใหม่บ้าง
อันนี้ห้องหน้าห้องน้ำออฟฟิศนะคะ
แปลกใหม่
ไม่มี texture หลายๆอันไม่ใช่แบบ
อือฮึ
กระเบื้องทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยห้องหนูยิ้มแย้ม
อันนี้อันนี้ทำ
แม่น่ารักเฮ้ย
เออ น่ารัก
มีนี่ด้วยเหรอ
ก็ที่พี่ที่พี่ปองบอกว่าอยากให้มีมีอ่าง
คือ
เออถ้ามีด้วยก็ดีนะ
ลอยเด็ก
ตอนนี้เราก็คุยกับทางผู้รับเหมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังมีบางจุดที่ต้องไปปรับเปลี่ยนนะคะ แม่ปุ๋ยก็ต้องล้อมรั้วล้อมอะไรให้เรียบร้อยกันเศษดินเศษอะไรที่จะไปตก บ้านข้างๆเขานะคะ เดี๋ยวจะรีบไปรับยิ้มแย้มแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตบ้านให้ดูเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบาย